สวัสดีจ้ะทุกคนมาอีกแล้ว อืม พอดีที่นี่มีเน็ตเร็วมากกว่าตรงตอนที่น้าอยู่กรุงเทพนะ ก็เลยได้ถ่ายเยอะหน่อย จ้าก็เพิ่งไปตลาดกลับมาก็จะไปได้ไก่ย่างนะ แล้วก็ทอดมัน เอ่อ ต้มจืด มะระ ปลาอินทรีทอด กากหมู
หอย
หอยแมลงภู่น่ะ แล้วก็ขนมจากกับไอ้ขนม
พอดีเป๊ะ
สาคูไส้หมู อ่ะ เดี๋ยวให้ยายอ้วนชิมให้ดูนะ ยายอ้วนชิม
คอยฟังเสียงดังกรอบนะ
<laughs> ยายอ้วนชิมกากหมูฟันก็ไม่มีด้วยนะ
ดังไหม
<laughs> ดัง
ดังกรอบเลย
อืม ดังก๊อบเลยนั่นแหละ
น้องพลอย
ที่นี่วันนี้อากาศดีเลยอ่ะ คุยกับหลานหน่อยยายอ้วน
อืม น้องพลอยกากหมูอร่อยมากเลยกรอบกรอบ
อืม
อืมกินข้าวด้วย
อืม อ่ะ
อร่อยจ้า
อ่ะ เดี๋ยวรอดูชิมอย่างอื่นบ้างนะจ๊ะ เอาจ้ะ เรามาชิมหอยกันเลย ดูน้ำจิ้มของเขาสิ
ฮัลโหล
น่าอร่อยเนาะ
เนี่ย
อืม เดี๋ยวนะก็จะได้ไปกินบ้างแล้วฮะ
อีกกำลังจะกินข้าวเย็น
เอลซ่าโปรย
กินข้าวกับ
โย
Jo,
ต้มมะระ
ha det bra.
อืม อ่ะ
จิ้ม น้ำจิ้ม
นะ
ถ้าน่ากินดีอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีกากหมูด้วย
อ้าม
ไม่ไปกินซื้อกากหมูมา
อืมอร่อยมาก
เออ เอาจ้ะ ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะนะ ขอตัวไปกินข้าวก่อน สวัสดีจ้า